You put one hand in, you put one hand out, you put one hand in and you shake it all about.
Hand out.
You do the hokey pokey and you turn around. That's what it's all about. Whoa, the hokey pokey. Whoa, the hokey pokey.
Hokey pokey นี่ทำอะไรก็ได้นะ
ใช่อะไรก็ได้ครับ
Whoa, the hokey pokey.
ไม่ต้องเหมือนภูเก็ตอะไรก็ได้
That's what it's all about.
อ้าว เย้ตบมือแดงหน่อย
ว้าว
สุดยอดมากเลย
สนุกจังเลย ใครสนุกบ้างยกมือขึ้น โอ้โห ใครมีความสุขขึ้นกว่าวินาทีแรกก่อนเต้นบ้างคะ อุ้ย มีเด็กๆยกมือกันทุกคน่เลยเรารู้และความลับของความสุขมันมาจากการที่เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราสนุกนี่เองเนาะ
นี่ลานดีๆ ใช อ๋อ ใช่ ใช่ใช่
เอาล่ะครูอ่านมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะเด็กๆ
โอเค ใช่ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนพ่อแม่ครั้งที่ 4นะครับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักลูกเรามากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็รู้จักตัวเองด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะเมื่อสมัยอดีตเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็เด็กๆความเชื่อของเมื่ออดีตเนี่ยค่ะภูเกตเขาเชื่อว่า
อืม
จิตใจเนี่ย จะเป็นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับสมองมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป มันเกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายเนาะ ความเข้าใจนั้นเปลี่ยนแปลงมาแล้วค่ะภูเกต
ครับ
ปัจจุบันนี้คือทุกวันนี้เขากลับพบว่า สมองเนี่ยอยู่บนหัวของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับความคิดจิตใจและประสบการณ์ของเราค่ะพอเห็นภาพเด็กคนนี้ เราเห็นอะไรจากเด็กคนนี้คะ
อ๋อ
เราเห็นอะไรจากเด็กคนนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่พิมพ์ตอบมาเลยนะคะ เราจะดูซิว่าคำตอบของพวกเรามีอะไร confusing baby เขาเริ่มสับสนแล้ว confused
เออสับสนนะ อ๋อ
มีสงสัยแล้วเขาสับสนว่าเอ๊ะโลกนี้ นี่ที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
เออหรือเออ
มีคำตอบอีกว่าหงุดหงิดแววตาสงสัยอ๋อนี่เจาะไปที่แววตา
หงุดหงิด แววตาสงสัยอ๋อ งงอ่ะ
เด็กกำลังใช้ความคิดอ๋อ
กำลังใช้ความคิด อ๋อ
เพราะนั้นสมองส่วนไหนล่ะที่มันเปลี่ยนที่สะท้อนคำตอบที่ต่างกันของพวกเราทุกคนเมื่อสักครู่เนี้ยเนาะงั้นเรามาดูว่า แล้วสมองส่วนไหนที่มันทำให้ได้คำตอบแบบนั้นออกมานะคะสมองสำคัญอยู่ทั้งหมด3ส่วนนะคะทุกคนเนาะส่วนแรกเลยก็คือตัว ฮิปโปแคมปัสค่ะในส่วนนี้นะคะทุกคนดูตามนะคะฮิปโปแคมปัสก็คือส่วนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของพวกเราส่วนนี้จะเป็นส่วนของสมองความจำระยะยาวค่ะคุณครูเกต
อ๋อลูกศรสีเหลืองนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ลูกศรสีเหลืองเนี่ยเนาะอยู่ตรงกลางๆเนี่ยค่ะสมองส่วนกลางแล้วก็ส่วนฝั่งข้างขวาเนี่ยเขาเรียกว่าสมองส่วนอะมิกดาลาค่ะซึ่งเป็นสมองส่วนที่ควบคุมพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะครูเกต
โอเค อ๋อครับ
พวกอารมณ์ต่างๆที่ขี้หงุดหงิดอะไรพวกนี้
ครับ
ถ้าสมองส่วนนี้ดีความก้าวร้าวจะลดลง
อืม
ส่วนที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างล่างสุดก็คือ prefrontal cortex ค่ะเป็นส่วนของ EF ค่ะก็คือ executive function เป็นสมองส่วนบริหารจัดการชีวิตค่ะคุณครูเกต
อ๋อครับ
คือมีหน้าที่ตัดสินใจในการที่จะบริหารจัดการตัวเองไปในทิศทางไหนตรงนี้จะอธิบายในส่วนของความรู้ทางด้านจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยาให้ฟัง
ครับ
เนาะก็คือสมองของพวกเราเนี่ยนะคะเขาจะงอกงามหรือเหี่ยวเฉาได้มันอยู่ที่ว่าประสบการณ์ที่วิ่งเข้ามาเกิดความต่อเนื่องหรือเปล่า นะคะถ้ามันมีการทำงานที่เกิดขึ้นซ้ำๆต่อเนื่องจนทำให้เขาจดจำระยะยาวฮิปโปแคมปัสทำงานเจ้าตัวไซแนป แล้วก็ที่อยู่ใน neuron เนี่ยมันจะเชื่อมนะคะขยายเส้นใยให้มันยาวยืดไปเกาะปุ๊บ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  แล้วขยายขนาดขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วมันจะสร้างร่างใหญ่ ให้มากขึ้นจนทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยส่งสัญญาณระบบประสาทไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างให้มันทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะคุณเกศดูสิคะนี่ขึ้นไปดูบนศีรษะของภาพของบุคคลคนนี้เนาะ
อันนี้
สมองนะคะทำงานปุ๊บมันส่งสัญญาณประสาทไปทั่วร่างเลยไปที่แขนที่ขาเมื่อกี้ตอนที่เรากระโดดใช่ไหมตอนที่เรายื่นแขนออกตอนที่เราเขย่าขาตอนที่เราหมุนตัวพวกเนี้ย ความรู้สึกต่างๆมันถ้าเรายื่นแขนความรู้สึกไปที่ไหน
แขน
แขนถ้าเราเขย่านิ้วความรู้สึกไปที่ไหน
นิ้ว
นิ้ว
อืม
ถ้าเราเช็คที่ body หรือตัวของเราความรู้สึกไปที่ hip ของเราใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมเด็กๆคะเห็นไหมคะเจ้าตัวยึกยือยึกยืออันนี้เป็นเส้นใยประสาทนะคะเป็นระบบประสาทของเราค่ะ จะเห็นว่าภาพกิจกรรมฝั่งขวามือเนี่ยนะคะจะมีทั้งภาพออกกำลังกายนะคะเด็กๆมีทั้งภาพคนยิ้มแล้วมีทั้งภาพเศร้าจังเลยแล้วก็มีภาพที่บอกว่าโอ้สมองของเราเนี่ย มีภาพที่บอกสมอง
เหมือนเครื่องจักรเลยนะอ๋อ
เหมือนเครื่องจักรใช่
ครับ
แล้วภาพยิ้มกับการออกกำลังกายฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่ติดกับภาพยิ้มเขาบอกว่าถ้าเรายิ้มแปลว่าเรามีความสุขค่ะ แปลว่ากิจกรรมนั้นทำให้เราสดชื่นเบิกบาน สารโดปามีนจะหลั่งค่ะครูเกตเห็นไหมคะข้างล่างเนี่ยระบบประสาทนะจะมาพร้อมกับสารโดปามีนที่สมองหลั่งสั่งให้หลั่งออกมาค่ะ
อืม ครับ
แปลว่าถ้าโดปามีนหลั่ง นั่นแปลว่ามันมีความสุขค่ะตอนนั้นแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหยุดออกกำลังกายหรือออกกำลังกายมากเกินไปหรือไปรับข้อมูลที่เป็นลบมากเกินไป
อืม
ทำให้เราเครียดทำให้เราโกรธทำให้เราเศร้าทำให้เรารู้สึกไม่พอใจอยู่บ่อยๆนะน่าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆจะเกิดสารคอร์ติซอลหลั่งออกมา หรือสารแห่งความเครียดสารนี้นะคะจากงานวิจัยบอกว่าถ้ามันหลั่งออกมาเยอะบ่อยๆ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 เนี่ยมันจะทำให้เกิด ภาวะที่เปลี่ยนแปลงจนเป็นนิสัยคือความแปรปรวนของอารมณ์ค่ะแล้วก็เกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้
แล้ว
เข้าไปใน Google นะคะแล้วพิมพ์คำว่า World Wide Web menti.com คำถามข้อแรกเลยค่ะถ้าสัญชาตญาณของเราทำให้เราเป็นทุกข์จะแก้นิสัยเพื่อปรับสัญชาตญาณของเราอย่างไรคำว่าสัญชาตญาณก็คือพฤติกรรมที่เรามักจะทำบ่อยๆทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวเราลองตอบกันมานะคะ
มาแล้วครับคุณ
มาแล้วหายใจลึกๆพยายามปล่อยวางเนาะ
อ่า ลึกๆอ่า โอเค
เนี่ยจะแก้นิสัยเพื่อปรับสัญชาตญาณยังไงเขาบอกว่าจะหายใจเข้าลึกๆเลยโอ้ฝืนพฤติกรรม ใหม่ซ้ำๆหันกลับมามองตัวเองแล้วก็ให้คนรักเราช่วย feedback หน่อยเข้าใจว่าตนเองต้องการอะไรจนกลายเป็นนิสัยใหม่หากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลายโอ้ยปล่อยวางเลยอันนี้อดทนใจเย็นๆไว้นั่งสมาธิดีกว่า
อืม
โอ้นะคะใจเย็นๆหากิจกรรมผ่อนคลายฝืนทำกิจกรรมซ้ำๆปล่อยวางโอ้มีคนตอบปล่อยวางเยอะเลยนะคะ
อ๋อ นั่งสมาธิด้วยนะกว่า
หยุดคิดแล้วก็หยุดทำก่อนเขาบอกนะคะเขาจะหยุดคิดแล้วหยุดทำเลยนึกถึงผลของการกระทำ อันนี้เป็นคำตอบใหม่มีสติกับการกระทำมากขึ้นฟังคนรอบตัวแล้วแก้ไขอุ้ยอันนี้น่ารัก
อ๋อ
อันนี้ใจกว้างเปิดใจฟังนะคะเอาล่ะ
อ๋อ อ๋อใส่ มีข้อสอง
หยุดคิดแล้วก็หยุดทำทีนี้เราไปดูคำถามข้อ2เลยค่ะครูเกต แล้วจะทำอย่างไรเมื่อความคิดมันลบมาก
ครับ
เคยเจอบ้างไหมคะ ที่พยายามเปลี่ยนนิสัยแล้ว
ครับ
พยายามจะเปลี่ยนพฤติกรรมเราแล้วในข้อแรกอะแต่มันก็กลับมาอีกแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้สักที
จะทำยังไงเมื่อความคิดมันลบมากๆเลย
นะครับพบจิตแพทย์เลยเหรอครับอ่า
เห็นด้วยเลยค่ะตอนนี้นะคะ ประเทศมนุษย์ของเราเนี่ยมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วก็ทางความรู้ทางด้าน mental มากๆเลย
อืม
สมัยก่อนคนจะไม่ค่อยกล้าไปพบจิตแพทย์นะ พอสมัยนี้เนี่ยคนเริ่มรู้สึกว่า หาคนคุยด้วยดีกว่าที่เราไว้ใจได้
อ๋อ
เนาะหาคนที่ไว้ใจได้เล่าให้ฟังนี่มีมาแล้วนะคะ
อ่าโอเค
โอ้อันนี้ก็เป็นการแบบเฮ้ยช่วยแนะนำเราหน่อยอย่างเงี้ยค่ะระบายมันออกมาขอคำปรึกษาหาแล้วก็เขียนสิ่งที่คิดกับตนเองอ๋อดีนะ อันนี้ก็ดีนะคะเขียนมันออกมาเพราะว่ากว่าที่เราจะเขียนอะไรออกมาเนี่ยเราใคร่ครวญมันแล้วแล้วก็ทบทวนมันนะคะ
อืม
คิดบวกค่ะมีคนบอกว่าให้คิดบวกไว้เนาะโอ้แล้วก็ trust สร้างความไว้วางใจ trust เชื่อมั่น
อ๋อ
นะคะร้องไห้ดังๆออกมา
ครับ
ก็เป็นการปลดปล่อย
ครับอืม
การบางทีการที่เราได้ระบายออกนะคะในพื้นที่ที่เรารู้แล้วว่าเราปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยกับคนอื่นเนี่ย
ครับอ
มันช่วยทำให้
ื ม
อารมณ์ร้ายถูก release ออกมาค่ะคุณเอก
เอาการเล่าให้เพื่อนฟังหรือคนสนิทฟังนี่ก็เป็นการ release มันออกมาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เนาะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้ต้องการคำตอบหรือคำช่วยเหลือจากใครหรอกครูเกศแค่เราได้บอก
ต้องการคนฟัง
แล้วก็มีคนฟัง
ใช่
นั่นแปลว่าเรารู้สึกถึงความมีตัวตนของเราในโลกนี้ค่ะครูเกศ
ครับ
โอ้ดูแล้วเนี่ยทุกคนมีวิธีการนะดีจังเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็ได้วิธีการจากเพื่อนๆด้วยเนี่ยการมาคุยกันแบบนี้คือสังคมที่ เราเป็นเพื่อนกันเราจึงมาชวนกันคุยในทางที่เราจะพัฒนาตัวเราเพื่อการเข้าถึงการพัฒนาลูกของเราเราจะเห็นว่าคำตอบของคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยมันย้อนกลับคืนมาสู่ความจริงของเขาแล้วล่ะ
ครับ
ถึงที่มาของต้นเหตุต้นสายปลายเหตุค่ะว่า มันเกิดจากอะไรตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าการศึกษาของดร.ริก แฮนสันเนี่ยเขาใช้คำว่าพลังของความจริงเนี่ยคือ มันช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงค่ะครูเกศ
ครับผม
และเขาก็ทำให้เราเนี่ย เชื่อมโยงนะคะทำให้เราเชื่อมโยงเหตุการณ์ของที่เกิดขึ้นแล้วก็เหตุปัจจัยต่างๆที่ส่งผลให้เราเป็นแบบนี้ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ สัญชาตญาณแห่งความทุกข์ของเรามันเกิดจากอะไร คุณพ่อคุณแม่ลองดูคำตอบนะคะ ว่ามันไปสอดคล้องกับข้อไหน ที่มาของทุกข์ของเราเมื่อสักครู่ที่เราตอบไปอะค่ะ ข้อแรกนะคะมันเกิดจากว่าเราอะชอบมักจะแยกตัวของเราออกจากธรรมชาติหรือเปล่า ข้อที่สองนะคะ สาเหตุแห่งทุกข์ของเราก็คือการพยายามรักษาสภาวะที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตให้คงอยู่ตลอดไป ข้อที่สามการพยายามแสวงหาความสุขและหลีกเลี่ยงความทุกข์ คุณพ่อคุณแม่ลองตอบดูนะคะ ลองดูว่าสัญชาตญาณที่ทำให้เราทุกข์อยู่บ่อยๆในสองข้อที่ผ่านมาเนี่ย มันอยู่ใน คำตอบของข้อไหนนะคะเรามักจะเป็นคนแบบไหน นะคะ โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนตอบแล้วว่าโอ้โหมันตอบยากเหมือนกันเนาะ
ใช่เลือกยากเหมือนกันนะ
บางทีมันก็อาจจะมีสองคำตอบหรือสามคำตอบ
โอ้ข้อหนึ่งสามคนแล้วอ๋อ
นะคะเนี่ยกว่าที่เราจะตอบอันนี้เป็นกระบวนการที่ถูกต้องก่อนตอบเนี่ยพวกเราจะ priority มันก่อน
อืม
เราจะชั่งน้ำหนักมันก่อนนะคะว่า เราเนี่ยมักจะเป็นแบบไหน แบบที่หนึ่งแบบที่สองหรือแบบที่สามอันไหนมากกว่ากัน
อืม
นั่นแปลว่าเราคัดกรองแล้วว่าเราจะคัดอันไหนมาปรับปรุงนิสัยของเราก่อน เราเห็นแล้วว่ามันเป็นจุดที่เราต้องปรับแก้ก่อนนะคะโอเคอันนี้มันเข้าสู่โหมดของการยอมรับความจริง
อืม ครับ
อันนี้คือพลังของความจริงนะที่กำลังปรากฏแก่สมองแล้วก็แก่ระบบประสาทของเราค่ะครูเกต
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำตอบนะคะ โอ้โหดูสิแล้วเราจะทำยังไง มีคำพูดคำหนึ่งนะคะของดร. Rick Hanson เนี่ยเนาะซึ่งเป็นการศึกษาการทำงานของสมองแล้วก็ของจิตวิทยาเขาบอกว่า if you can change your brain you can change your life เมื่อกี้เราก็ได้พูดมาแล้วนะคะว่า พฤติกรรม ความคิดส่งผลต่อ สมองค่ะ
อ
เพราะฉะนั้น
ื ม
ถ้าเราจะเปลี่ยนสมองเราต้องไปเปลี่ยนอะไรคะ คุณพ่อคุณแม่คะ
อ๋อ เปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมเปลี่ยนวิธีการคิดอ๋อ
แน่นอนเพราะเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่รู้แล้วว่าสาเหตุของความทุกข์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคืออะไร
ครับ
ซึ่งมันต้องมี พฤติกรรมของเรานำมาก่อนอยู่แล้ว ความคิดมันก่อให้เกิดพฤติกรรมพฤติกรรมมันก่อให้เกิดทุกข์
แสดงว่า ถ้าไล่ดีๆก็แปลว่า สาเหตุของความทุกข์เริ่มจากความคิด ส่งตรงไปที่ใยประสาทส่งลงมาที่ร่างกายเกิดเป็นการกระทำใช่ไหมครับเป็น
ค่ะ ใช่
reaction ของมันเราก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่
เราจะมี วิธีทำงานกับความคิดยังไงดีจากดร. Rex Hanson เนี่ยที่เขาสรุปมาขั้นแรกเลยค่ะ ให้เฝ้าดูมันเฉยๆเราจะฝึกกันแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ให้เฝ้าดูความคิดความรู้สึกที่มันเข้ามา เป็นประจำเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ตอบมาเมื่อกี้นี้นะคะ
อืม อืม
เราต้องซื่อสัตย์เมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ
อืม
ยอมรับแล้วว่าอันนี้แหละที่ก่อทุกข์ที่บ่อยที่สุดแล้วบางทีมันลบมากจนเราก็เอามันออกไม่ได้ ให้ฝึกเฝ้าดูมันนะคะอันที่สองค่ะการปล่อยอารมณ์ที่เป็นลบออกไป
ครับ
ในทางพุทธศาสนานะคะเราเรียกว่าความเพียรชอบนั่นเองก็คือฝึกมันทำมันบ่อยๆ ฝึกมันเข้าไปปล่อยอารมณ์ลบออกให้ได้เพราะฉะนั้นเราจะ let go มัน อันนี้เป็น step ที่สองของการฝึกนะคะจัดการกับความคิดของตัวเองมันอาจจะยากนะขั้นตอนนี้มันจะยากหน่อยแต่ เขาถึงบอกว่าต้องฝึกทำบ่อยๆล้มเหลวก็ต้องลุกขึ้นมาทำอีกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราทำจนชำนาญแล้วเราเพิ่มอารมณ์ที่เป็นบวกคือ let in ก็คือเราจะให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา เนาะเราจะเปิดรับแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตเราเปิดรับแต่ประสบการณ์ดีๆข่าวที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปเปิดฟังมันบ่อย นะคะเราจะ ไปดูแต่คนที่เขาพูดเพราะๆกันพูดจาดีๆ เราเรียกว่าเพิ่มอารมณ์บวกนะคะ เพราะฉะนั้นเรากับลูกก็ต้องช่วยกันนะคะสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันจะนำพาให้เด็กอยู่ในพื้นที่ สิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อที่เราจะได้สร้างสมองของลูกได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะครูเกตครูอั๋นเนี่ยก็จะพาพวกเราเนี่ยแบ่งห้องกัน ฟังคำถามนะคะ มีบางครั้งไหมที่เราเผลอมีส่วนทำร้ายสมองลูก และเราไม่สามารถหยุดได้ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 ปิ้ง
บางทีก็มีเผลอให้ลูกดูมือถือแล้วก็ แบบเกินเวลาไปมากค่ะแบบเพราะบางทีมีลูกสองคนบางทีมัน
อ๋อ
manage เวลาไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนคนเล็กก็ยังต้องกินนมเต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา ก็คือจะแบบมีสับเปลี่ยนกันบ้างแบบเนี้ยค่ะ
อืม แต่คุณแม่เชื่อว่าการที่ลูกดูมือถือนานๆเนี่ยมีผลสมองของลูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณแม่อองฟองคิดว่ามีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ก็น่าจะเรื่อง ดุเขาอะค่ะเหมือนบางที เรา เขาเรียกว่าเหมือนเราโมโหอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนบางที
อืม
เราเหมือนบางทีก็เหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นิดนึงอะค่ะก็จะมีเผลอดุเขาใช้น้ำเสียงแบบ ค่อนข้างแบบดุอะค่ะ
อืม
อืม
ใช้เสียงดังใส่เขาแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อ
เออเออเออ อ๋อ
เราก็อาจจะมีผลกระทบถึงสมองของลูกได้ครับ
นี่คุณแม่มองอย่างนั้นหลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วนะคะคุณแม่อองฟองขอบคุณมากเลยนะคะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันรู้สึกทำให้เขา มีอารมณ์ แล้วก็เหมือนแย่ลงในลักษณะที่ว่า attention เนี่ยก็จะมากขึ้น แล้วพอแค่มีเวลาว่างพอเราเริ่มมีเวลาว่างปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็รู้สึกอยากพักบ้างอย่างเงี้ยค่ะอยากพักละแต่กลายเป็นว่า attention ที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นจากที่เราไม่สามารถสนใจเขาณตอนนั้นได้มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีด้วยความที่เราเหนื่อย บวกกับด้วยความที่ลูกก็ อยากจะมาเล่นกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อก็ work from home ด้วยมันก็เลย เหมือนกับว่าบางทีเราไม่สามารถเราอยากแยกร่างมากเลยแต่เราทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราอยากจะตอบสนองลูกณทันทีเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็ เราก็ทำไม่ได้ฉะนั้นบางทีเนี่ยอย่างแม่นุ้ยก็ต้องยอมรับเลยว่าอย่างบางทีก็นี่เลยค่ะทีวี มือถืออย่างเงี้ยค่ะ ตอบสนองไปให้ลูกณ ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องรู้น่าจะโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าเรามีเพื่อนบ้านมีพี่โซอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ยังตอนนี้ยังเชื่อใจกันได้แล้วก็มาเล่นที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะคงหาข้อสรุปที่ดีที่สุดสำหรับใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอกอย่างน้อยเรามีเพื่อนค่ะเรามีเพื่อนร่วมทุกข์ที่ นะไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ
คุณแม่ อินค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่กลุ่มเดียวกับครูดาวนะคะ สิ่งที่คิดว่าอาจจะเคยแบบเผลอทำร้ายสมองลูกก็น่าจะเป็นเรื่องเมื่อก่อนก็จะเคยดุแล้วก็ ตีเคยเผลอดุเผลอตีเขาเวลาที่ เขาไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังๆก็รู้สึกว่ายิ่งตีก็ยิ่งดื้อมากขึ้นก็เลยหยุดตีแล้วก็ อาจจะด้วยว่าเขาโตขึ้นด้วยค่ะก็เลยใช้วิธีการใช้ข้อตกลง ก่อนที่จะอย่างเช่นถ้าจะเขาจะดูจอคือก็จะตกลงกันว่า จะให้ปิดเวลานี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรับฟังมาก
ค่ะ นะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเนาะพอฟังปัญหาของทุกคนแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่คล้ายคลึงกันมากเลยนะคะล้วนแล้วแต่เกิดจากความห่วงใยลูกๆโอเคก็คือว่า
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
คือเวลาเราไม่มีเวลาให้ลูกเราก็อยากจะให้เขาได้มีกิจกรรมได้มีช่วงของการจัดการยังไงดีนะให้ลูกอยู่กับตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในการช่วยเหลือตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบโดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเผลอแล้วก็ลืมตัวไปแล้วก็บางทีเนี่ยตัวเราเองมันย้อนกลับมาอีกคือเวลาเราห้ามเขาไม่ได้หรือว่าจัดการเขาไม่ได้เราเองนั่นแหละที่ทุกข์ก็คือเริ่มกลับมาโมโหตัวเองแล้วก็โมโหลูกด้วยก็ใช้
อืม
การกระทำที่อาจจะรุนแรงกับลูกต่อซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นอะไรต่างๆได้อีกมากมายเลยนะคะและมีเคล็ดลับดีๆอีกค่ะที่อยากจะช่วยเพื่อจะมาช่วยให้สมองของเราเนี่ยมีสุขภาพดีแล้วก็มีสมาธิสูงถือว่า ความรู้สึกปลอดภัยค่ะ ถ้าเราสร้างสิ่งแวดล้อมให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยเนี่ย นะคะ มันจะทำให้เรานะคะมีอะไรมากระทบ กับความรู้สึกเราน้อยลงค่ะ แล้วก็มันจะช่วยทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้มากขึ้นลูกเราก็เช่นกัน นะคะการจัดกิจกรรมต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่พยายามทำให้ลูกที่บ้านในตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนรักลูกค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำให้ลูกเนี่ยได้รับการพัฒนาการที่ดีทั้งพัฒนาการ4ด้านทั้งด้านสมองแล้วก็การสร้างให้พวกเขาเติบโตอย่างเป็นตัวเองมากที่สุดเนี่ยนะคะเคล็ดลับเลยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูก นะคะแล้วก็ให้กับตัวเองด้วยส่วนข้อที่2นะคะ สร้างความรู้สึกที่ให้เขารู้สึกว่า มีคนห่วงใยเขาอยู่เพราะฉะนั้นเวลาการสั่งสอนลูกหรือการจะบอกลูกนะคะวิธีการสอนเด็กวัยนี้นะคะในตอนนี้เนี่ยสำคัญเลยก็คือการเป็นแบบอย่าง ให้เขาค่อยๆซึมซับค่ะครูเกต ซึมซับวิธีการอยู่ของเราให้เขาเห็นว่าเราอยู่อย่างมีความสุขให้เขาเห็นว่าเราอยู่อย่างเป็นผู้ที่จัดการระเบียบวินัยหรือว่ารูปแบบวิถีกิจวัตรตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้อย่างมีระบบระเบียบเราจะมีความสุข ตื่นเช้ามาเวลาไหนอาบน้ำทานข้าวก่อนที่จะเข้าเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ไปเล่นแล้วก็กลับมาทานอาหารกลางวันแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาจจะเป็นกิจกรรมบางอย่างนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ก็ได้แล้วกลับเข้ามาทานอาหารเย็นกับคุณพ่อคุณแม่ฟังนิทานก่อนนอนแล้วก็นอนหลับตรงนี้เนี่ยนะคะจะช่วยทำให้ระบบระเบียบของลูกๆรู้สึกปลอดภัยไม่มีอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงเขาอยู่บ่อยๆนะคะขนาดพวกเราโควิดเข้ามาปุ๊บแบบไม่รู้ตัวเรายังกลัวขนาดนี้เรายังตกใจเรายังเครียดเลย สิ่งที่ช่วยลูกได้ตอนนี้คือกิจวัตรประจำวันค่ะโอเคนะคะที่ให้มันเกิดความคงเส้นคงวาสม่ำเสมอให้เขารู้ว่าเวลาต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงเวลาสำคัญคือการอ่านนิทานก่อนนอน เป็นช่วงก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเข้าสู่การหลับแล้วก็การฝันที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็การสร้างความรู้สึกที่ให้เด็กรับรู้ได้ถึงความห่วงใยของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือเคล็ดลับสร้างสมองให้มีสุขภาพดีและมีความสุขค่ะโอเค
ครับ
เอาละค่ะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะครูอันมีคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามให้ตอบในเมนตินะคะจบกิจกรรมนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจอะไร จะเรียกว่าเป็นคอมมิชเมนต์ให้กับตัวเองก็ได้เนาะเป็นภารกิจหรือพันธกิจที่เราอยากจะทำมากที่สุดอาจจะมีข้อหรือ2ข้อก็ได้ไม่ควรเกิน2ข้อนะคะมันจะทำให้เราเครียดเกินไป
Commitment กับตัวเองดีกว่า
อยากจะสร้างบรรยากาศที่ดีๆนะคะใจเย็นๆกับลูกปรับตัวเองใหม่ให้ใจเย็นยิ้มให้มากขึ้นรับฟังถึงความต้องการลูกเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูก ฟังดูแล้วเรายังรู้สึกเย็นเลยนะคะครูเกศ
นี่แค่อ่านก็รู้สึกปลอดภัยแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีเลยโอ้
นะคะระวังอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น
รับฟัง
เรารู้สึกได้เลยว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนที่เรารัก นะคะแล้วก็อยากจะแสดง เนี่ยเป็นการแสดงความห่วงใย
ใส่ใจกันละกัน
เป็นการแสดงความห่วงใยที่มีต่อคนในครอบครัวนะคะ
ใจในรู้ ครับ
ทุกถ้อยคำทุกคำพูดที่ออกมาเนี่ยนี่บอกว่าเป็น priority ข้อที่1เลยนะ
ครับ
ใส่ใจกันและกันโหฟังแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะคะโอเคค่ะ
ครับ ครับ โอเคครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำตอบที่พวกเราตอบออกมาด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะแล้วก็ช่วงเวลาแม้จะสั้นๆหวนเองคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่ท่านสละเวลามาพูดคุยกันในครอบครัวเล็กๆของพวกเราขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็
มา bye bye good night ครับสวัสดีทุกคนครับ
กๆ
good night ครับ
ขอบคุณค่ะคุณครูที่เข้าร่วมนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ